วันนี้ต้องบอกว่าผมมีอุปกรณ์กาแฟสองชนิดระหว่างดริปและก็เจ้า moka pot ผมจะมาเปรียบเทียบครับกับสามหัวข้อทั้งเรื่องความสะดวกเรื่องราคาแล้วก็เรื่องรสชาติว่าทั้งสองตัวนี้อะไรที่ตอบโจทย์กับสายแคมปิ้งที่สุดครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยแล้วก็สามารถหาได้ง่ายด้วยวันนี้ที่อยู่ในมือผมนะครับเราจะใช้เครื่องบดเจ้า Timemore ตัวนี้นะครับเป็นตัวบดกาแฟมีเตาแก๊สพกพาตัวนี้นะครับต้องบอกว่าใช้เป็นแก๊สกระป๋องเนาะมี moka pot ครับมีดริป วี หกสิบ ชุดดริปของ Hario เนาะมี Coffee Scale นี่เลยนะครับ ทั่วไปนะครับแล้วก็มีเป็นกาต้มน้ำนะครับต้องบอกว่าวันนี้อากาศดีมากเราเริ่มจากการดริปก่อนเลยแล้วกันเนาะเราจะมาต้มน้ำกันก่อนนะครับ เฮ้ยเออเกือบไป <laughs> นี่เลยเราใช้น้ำดื่มเวอร์ไวนะครับวันนี้ ปึ๊บ ใส่ไปเลย ปริมาณน้ำที่เราต้มเนี่ยคือ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับโอเค เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สได้เลย เราจะใช้อุณหภูมิน้ำเนี่ยประมาณ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสี่ องศา โอเคเปิดฝาดีกว่าจะได้เห็น ในระหว่างที่เรารอน้ำได้อุณหภูมิที่ต้องการเราจะมาบดกาแฟกันก่อนครับกาแฟที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นตัวคอสตาริกานะครับซึ่งปริมาณวันนี้ผมจะใช้กาแฟอยู่ที่สิบห้ากรัมนะครับแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็ต้องบอกว่าอัตราส่วน ratio เนี่ยอยู่ที่หนึ่งต่อสิบห้านะครับอ่า การดริปเนี่ยเราเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีการเตรียมวัตถุดิบและก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยที่เยอะกว่านะครับโอเคอันนี้สิบห้ากรัม เสร็จแล้วก็จะมาบดกาแฟครับความละเอียดนะครับอยู่ที่ประมาณสิบห้าคลิก การปรับเนี่ยก็คือปรับให้สุดก่อนนะครับแล้วก็คลายออกมาสิบห้าคลิกซึ่งก็จะเป็นระดับที่เหมือนกับน้ำตาลทรายหยาบนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม อ่าถ้าเกิดทำ moka pot เนี่ยก็จะใช้ความละเอียดกว่านี้ครับ เสร็จแล้วก็เทไปเลย นะเสร็จแล้วก็ได้เวลาออกกำลังกายแล้วครับ ต้องบอกว่าวันนี้อากาศดีมากธรรมชาติมากนะครับแล้วก็เราดริปกาแฟอยู่ท่ามกลางลำธารแล้วกันเนาะได้ feeling ดีมากๆเลยโอ้หอมมาก พอรู้สึกว่ามันเริ่มแบบเริ่มไม่มีแรงต้านแล้วอะก็แสดงว่ากาแฟน่ะหมดแล้วนะครับ นี่เราก็ได้แล้วครับสำหรับกาแฟที่บดความละเอียดเนี่ยประมาณนี้คือโอเคเลยนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการดริปนะครับอันนี้อุณหภูมิได้แล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยองศาเราจะเอาออกครับแล้วก็รอให้อุณหภูมิ drop ลงเนาะ เราต้องใช้ตัวตาชั่งสเกลด้วยเพราะว่าตาชั่งตัวนี้จะเป็นตัวบอกน้ำหนักบอกปริมาตรนะครับ เราก็วางเลยนะครับแล้วก็ให้มันลื่นมากเลยแป๊บนึงนะโอเคกดเปิดเครื่องครับแล้วก็แทนน้ำหนักให้เป็นศูนย์นะครับคราวนี้ก็จะมาเริ่มสู่ขั้นตอนการดริปและอุปกรณ์ต่อไปนะครับจะเป็นกระดาษกรองนะครับซึ่งเป็นทรง วี หกสิบ แบบนี้ นี่เลย ปึ๊บ แถมหนักครับ ก่อนที่จะดริปเนี่ยเราก็รอครับให้อุณหภูมิเนี่ย drop ลงมาเหลือประมาณ เก้าสิบสี่ องศา ซึ่งตอนนี้โอเคแล้วนะครับ เราจะล้างกระดาษก่อนนะครับ ก็คือการลวกกระดาษก่อน อ่า โอเค แล้วก็รอให้น้ำไหลให้หมดก่อนนะครับ ใน อี พี นี้เราจะไม่ได้ลงลึกถึงทฤษฎีการดริปเนาะ เพราะว่าเราจะเปรียบเทียบถึงแบบความง่ายความสะดวกครับ จะไม่ได้แบบว่าทางการมากนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่กาแฟลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า เคาะนิดนึงครับ ให้หน้ามันเรียบนะครับ เท่ากันนะครับ อ่า โอเค ปึ๊บ ขั้นตอนแรกในการดริปเนี่ย เราจะเรียกว่าการ blooming ครับ ก็คือเป็นการไล่แก๊สนะครับ การ blooming เนี่ยครับ ก็คือเราจะใช้น้ำประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร ครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ วินาทีครับ หลังจากที่เรา bloom เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการดริปเลยนะครับ ซึ่งไอ้สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแบ่งเป็นการดริปสัก สาม ครั้ง ซึ่งคิดว่าการดริปถ้วยนี้ครับ คงไม่เกิน สอง นาที ก็คือจบสามารถทานได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าความสุนทรีของการดริปเนี่ยครับก็คือเป็นการที่เราคือไม่มีแรงในการอัดสกัดกับเครื่องเอสเปรสโซ่แต่ว่าใช้แรงโน้มถ่วงครับในการที่จะทำให้กาแฟเนี่ยมันสกัดออกมา แล้วก็มีฟิลเตอร์ในการกรองพวก oil น้ำมันนะครับออกมาด้วย ซึ่งรสชาติมันก็จะแบบนุ่มกว่า มันก็จะ bright กว่านะครับแล้วก็จะจะมีความแบบละมุนนะครับมากกว่าวิธีการอื่นนั่นเอง การดริปก็วนจากนอกนะครับเข้าในเป็นขดหอย นี่ครับต้องบอกว่าตอนนี้กลิ่นแบบหอมมากๆนะครับ แล้วก็ทีมงานก็ยังไม่ได้กินกาแฟเลยรอผมคนเดียวนะครับ เราจะดริปกินพร้อมกันนะครับ โอเค ตอนนี้ครบ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้ว เดี๋ยวเราจะมารอครับให้น้ำไหลหมดนะครับ แล้วก็จะมาชิมกัน ก็เสร็จแล้วก็วนครับนิดนึงครับ แล้วก็สุนทรีครับ ต้องบอกว่าเหมือนไปนั่งที่คอสตาริกาเลยครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยกลิ่นดีมากเลยนะครับ หอมหอมสุดๆ ซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่ากาแฟดริปเนี่ย คนที่คิดค้นเนี่ยไม่ได้เป็นบาริสต้าหรือว่ากูรูนะ คนที่คิดค้นเนี่ยคือแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งนะครับ อืมดีครับสดชื่นมาก รสชาติไม่หนัก แล้วก็มีความมัน complex อ่ะมันแบบมันมันนุ่มครับ ละมุนครับเปรี้ยวนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นกาแฟฟิลเตอร์เนาะคั่วอ่อนนะครับ แต่ว่าความเป็นแบบผลไม้อ่ะก็จะมาแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบมาเยอะมาก ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของคอสตาริกา และตัวดริปเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งให้อุณหภูมิ drop กว่านี้ ก็จะกลายเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะ กินตอนร้อนกับกินตอนอุณหภูมิ drop เนี่ยก็จะมีความอร่อยคนละแบบ โอเค เสร็จสิ้นการดริป เราไปต่อที่ moka pot กันเลย อย่างแรกเลยเราจะใส่น้ำก่อนนะครับเปิดออกมาจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นฟิลเตอร์แล้วก็เป็นส่วนที่ใส่น้ำนะครับเราก็จะใส่น้ำไปเลยมันก็จะอยู่ที่ราวๆสักสองร้อยมิลลิลิตรนะครับโดยประมาณให้สังเกตไอ้เจ้าวาล์วทองเหลืองอะครับวาล์ว safety valve เนี่ยให้อยู่ประมาณ safety valve นะครับโอเคแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาบดกาแฟกันครับซึ่งผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะว่ามันจะต้องใช้กาแฟ over ไปนิดนึงไหมเดี๋ยวผมจะบดกาแฟเผื่อไว้แล้วกันประมาณสักยี่สิบห้ากรัมเนาะอันนี้เอาเป็นเอธิโอเปียบ้างแล้วกันนะครับ หลายๆคนชอบทำมากเลยนะ moka pot เพราะว่าหนึ่งคือการทำกาแฟเนี่ยแบบอุปกรณ์มันราคาก็ไม่แพงด้วยแล้วก็ทำง่ายแล้วหลายๆคนเนี่ยก็เอาไปใช้เปิดร้านจริงได้ด้วยนะเพราะว่าไอ้เจ้าโมก้าเนี่ยมันสามารถสกัดออกมาได้ความเข้มข้นที่ใกล้เคียงกับเครื่องเอสเปรสโซ่เลยเพราะว่ามันมีแรงดันนะครับแล้วก็มี crema ด้วยโอเค อันนี้เราก็จะปรับให้ละเอียดขึ้นมานะครับนิดนึง สี่ห้า หกโอเค ข้อดีของไอ้เจ้า Timemore เนี่ยก็คือมันจะนับคลิกได้ง่ายครับว่าเราใช้คลิกไหนแล้วมันก็จะละเอียดประมาณไหนอย่างเงี้ยครับ โอเคเต็มไปนิดนึงคราวนี้ก็บดครับ
A few moments later.
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอ่าเนี่ยเริ่มเริ่มจะหมดแล้วไม่ใช่กาแฟแล้วแรงจะหมดแล้ว <laughs> โอเคหมดของจริง ว้าว นี่ ความละเอียดนะครับตอนนี้คือละเอียดค่อนข้างมากเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ได้เลย จะสังเกตว่ามันจะเหมือนเหมือนเป็นก้อนๆนิดนึงอะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะละเอียดเนาะแล้วก็ใช้มือแล้วกันนะครับวันนี้เรามาแคมป์ก็ปาดครับ แล้วก็อาจจะ tap นิดนึงครับขวดน้ำนี่แหละเนาะกดลงไปหน่อยนะครับ อ่าช้อนกดลงไปดันเข้าไปนะครับโอเค นี่ให้หน้าเรียบประมาณแบบนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วเราก็หมุน ส่วนบนเข้าไปต้องระวังอย่าให้แบบ มันหมุนไม่แน่นเนาะเพราะว่าถ้าหมุนไม่แน่นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีโอกาสรั่วตามขอบนะครับก็ให้ตึงมือเลยครับโอเค แล้วก็วางบนเตาคราวนี้เราจะเปิดฝาทิ้งไว้ด้วยจะดูจังหวะที่มันมันเดือดขึ้นมานะครับ เราก็รอครับรอ moka pot นี่แหละให้เขาเดือดครับให้ลืมจับเวลาเลยจริงๆอยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามันใช้เวลาประมาณกี่นาที มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน สิ่งที่เรารอคอยลอยคอนะครับมาถึงแล้ว นี่เห็นไหมครับว่ามันจะออกตรงแกนตรงนี้ครับแล้วก็พุ่งขึ้นมานะครับเราก็รอให้มันแบบเหมือนกับมันจะจะหมดอะเราก็เลยเราเราก็จะปิดเตานะครับอ่ะอันนี้ปิดเตาเลยนะปึ๊บอ่าสิ่งที่ได้นะครับเอธิโอเปียกับ moka pot นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ปิดได้เลยครับ ยกลงก่อน อ่ะต่อเลย อุ้ย ร้อน <laughs> โอเคเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับต้องระมัดระวังครับคือเอาเอาตรงๆแม้ดูจากสีอ่ะก็รู้แล้วอะว่าว่ามันต่างกันเยอะมากเจ้าดริปเนี่ยจะใสมากๆเลยนะครับตัวนี้จะรู้สึกเหมือนมีลักษณะเป็นเหมือนคล้ายๆโคลนอะนิดนึงก็คือมันสกัดออกมาได้เข้มมากๆแต่ว่ามันก็สามารถดึงรสชาติของกาแฟออกมาได้เต็มจริงๆนะ อืมเปรี้ยวครับอันนี้เปรี้ยวเลยนะครับ เข้มเข้มครับก็คือ body ของกาแฟเนี่ยมาเยอะมากก็ต้องบอกว่าสะดวกครับความร้อนร้อนกว่าครับเข้มกว่านะครับแล้วก็เร็วกว่านะครับโอเคเรามาสรุปครับถ้าในเรื่องของความสะดวกในการพกพาการเตรียมอุปกรณ์นะครับเยอะหรือน้อยก็คือ moka pot เนี่ยผมว่าดีกว่านะครับแล้วก็สะดวกกว่าง่ายกว่านะครับส่วนดริปถามว่าดีไหมก็ดีแต่อาจจะใช้ต้องมีกล่องอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับสองครับเรื่องราคาราคาเจ้า moka pot ตัวนี้ก็หลักร้อยครับก็รวมกับทั้งเตาทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเราสามารถที่จะเอามาใช้ตั้งแคมป์ได้เลยส่วนดริปเนี่ยต้องบอกว่าทั้งเซ็ตเนี่ยน่าจะประมาณ สามพัน บาทแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของรสชาติเรื่องของรสชาติผมให้เสมอกันละกันเพราะว่ามันคนละอารมณ์อ่ะมันเทียบไม่ได้คือ moka pot คนที่ชอบความเข้มชอบกาแฟแบบร้อนจริงๆนะครับก็จะได้ตรงนี้ไปส่วนคนที่ชอบความแบบสุนทรีความใสๆความแบบ bright ๆของกาแฟเนี่ยก็จะได้แบบดริปไปนะครับก็สรุปเพื่อนๆก็เอาไปลองดูครับแล้วก็เลือกใช้อุปกรณ์กาแฟที่เหมาะสมกับการแคมป์ของเพื่อนๆละกันนะครับยังไงฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมทำกาแฟแบบไหนก็คอมเมนต์มาละกันอยากได้แบบไหนละกันนะครับเดี๋ยวจะทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายตามรายการ Easy Coffee เลยครับสวัสดีครับ